3 สิ่งนะครับที่เราควรมีนอกเหนือจากเสื้อผ้านะครับที่ทำให้ภาพลักษณ์ของเราทั้งหมดดูดีแล้วก็เป็นตัวเอง สิ่งแรกนะครับก็คือเรื่องของความสะอาดที่เกิดขึ้นในเล็บนะครับเล็บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสำคัญมากนะครับสุขภาพแบบไหนให้ดูที่เล็บเนาะเล็บนี่แหละจะบ่งบอกเลยว่าคุณเป็นคนแบบไหน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับถ้าจะทำเล็บให้ดูแลเล็บให้ดี ส่วนผู้ชายนะครับจริงๆ ผู้ชายต้องดูก่อนว่าอาชีพการงานของเขาเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนบางอาชีพต้องใช้เล็บยาวอันนี้ผมเข้าใจเนาะแต่จริงๆผู้ชายไม่ควรจะไว้เล็บยาวมากๆนะครับผู้ชายเนี่ยทำยังไงก็ได้ครับให้ลักษณะของมือหรือเล็บมีความสะอาด grooming ที่ 2 ก็คือเรื่องของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับเวลาที่นักเรียนมาปรับภาพลักษณ์กับผมแบบ private เนี่ยสิ่งที่จะลืมไม่ได้จริงๆคือเรื่องของผมนะครับผู้ชายนะครับถ้าผมสะอาดถ้าผมเนี่ยถูกเล็มหรือว่าถูกตัดอย่างต่อเนื่องรายละเอียด detail ในช่วงข้างหูนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของจอนเนี่ยจะช่วยกรอบหน้าได้ชัดเจน อย่างหนุ่มอิตาลีอะครับเวลาที่เขาตัดผมจริงๆนะผมเจอนักบอลประจำเลยเขาไปตัดผมบ่อยมากเลยนะนักบอลไปเข้า barber น่าจะ2 week ครั้งหนึ่งคือไปเพื่อเล็มไม่ให้ยาวเลยครับในส่วนของผู้หญิงนะครับผู้หญิงเนี่ยในมุมมองของผมนะถ้า character คุณเป็นคนที่มีความคล่อง อย่าทำให้ผมมันดูยุ่งอย่าให้หัวฟูนะครับถ้าไว้ผมยาวจะรวบผมให้ตึงก็ได้ จะได้ดูมีความมั่นใจแล้วก็ได้โชว์รูปหน้าที่ชัดเจน ส่วนผู้หญิงบางคนนะครับไม่ได้อยากไว้ผมยาวไม่ได้อยากมัดผมตัดผมบ๊อบนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าทรง lob อะครับหรือว่า long bob ก็จะช่วยให้เราเป็นคนที่มีบุคลิกกระฉับกระเฉง แล้วก็สามารถเปลี่ยนทรงผมให้หวานก็ได้ หรือว่าให้เนียบก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนที่3นะครับก็คือเรื่องของกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายก็ตามกลิ่นอย่าให้ขาดนะครับเพราะบางทีนะครับกลิ่นนี่แหละจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถสร้างการจดจำให้กับคนที่เจอเราได้
A clean,
อย่างชัดเจน
minimalist lead
ในที่นี้มันแอบยากนิดนึงล่ะเราต้องไปดูก่อนว่าบุคลิกภาพหรือว่ากิจกรรมของเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเป็นคนแนว
beat enters, creating a steady and confident foundation.
ไหนนะครับอย่างของผมอ่ะผมเป็นคนวุ่นวายเรื่องน้ำหอมมากเป็นคนทั้งชอบน้ำหอมมากๆแล้วก็เป็นคนที่ชอบทดลอง
A deep, precise bassline follows, giving the track structure.
มากๆแต่สุดท้ายแล้วนะครับ
The piano continues its elegant theme.
พอเราเข้าใจ ตัวตนเราจริงๆเรา
It feels like a blueprint being designed.
จะเลือกน้ำหอมที่เหมาะกับตัวตนของเราอย่างของผมผมคิดเลยว่าแบบอ่ะเราเป็นคนมีหลาย character เป็นคนซีเรียสแล้วก็อยากมีความหวานอยากมีความอบอุ่นผมก็จะเลือกกลิ่นน้ำหอมที่มันมี layer ของความแข็งแรงและอบอุ่นอยู่ภายใต้กลิ่นเดียวกันแต่ก็มีความหวังเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องลองอย่างของผมก็ลองเอาน้ำหอม3อันมารวมกันอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้ครับผมรู้แล้วแหละว่าน้ำหอมที่มันเหมาะกับผมมันยากมากๆเลยผมก็เลยทำน้ำหอมขึ้นมาเองเป็นตัวที่มันสามารถตอบโจทย์ตัวเองจริงๆแล้วเป็นกลิ่นของตัวเองจริงๆนะครับเดี๋ยวรอ ติดตามได้ส่วนของผู้หญิงนะครับ
The energy lifts warm emotional string pads
จริงๆผู้หญิงเดี๋ยวนี้ปัจจุบันสามารถเลือกใช้น้ำหอมของผู้ชายได้ด้วยเช่น
are introduced,
เดียวกันถ้าอยากจะสื่อสารความ
creating a sense of inspiration and building something meaningful.
แข็งแรงความสปอร์ตหรือว่าความมั่นใจในแบบที่ผู้ชายเป็นนะครับเดี๋ยวนี้น้ำหอมยูนิเซ็ก เยอะมากๆแต่ที่
The mood is uplifting but remains sophisticated and calm.
แน่ๆผมอยากให้ทุกคนมีกลิ่นประจำตัวสักกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่นที่เรารู้สึก comfort แล้วก็เป็นกลิ่นที่เป็น daily use ครับสามารถใช้ได้ทุกวันแล้วก็เวลาเจอใครเขาจะได้ทักเราได้ว่าเออกลิ่นเนี้ยจำได้นะเดินมาแต่ไกลได้กลิ่นเนี้ยรู้เลยว่ามาแล้วอะไรเงี้ยตัวเรา
The music deconstructs itself.
เองจะเข้าไปอยู่ในความทรง
The guitar strings fade away,
จำของเขาได้นะครับ
leaving.